ดีค่ะ อุตสาค่ะ อยู่ระยองค่ะ วันนี้มาดูมะปรางหลังจากที่เราใช้เอสคาร์นะคะ ดูลูกจะสวยมากเลย
ใหญ่เลยนะครับเนี่ย
ใหญ่มาก เพราะว่าปกติอ่ะหนูไม่เคยทำมะปรางได้สวยขนาดนี้เลยเป็นลายเป็นจุดมาตลอด แต่รอบนี้สวยมาก
นะครับ ทุกลูกสวยหมด
ค่ะ ค่ะ
ผิวสวยลูกใหญ่นะครับ
ผิวสวยลูกใหญ่มาก คือมะปรางเนี่ย เวลาเขาติดอ่ะ รอบนี้ที่เขาติดอ่ะ จะดกมากแล้วลูกไหนเขาไม่สวยก็จะสลัดทิ้งไปเอง
สลัดทิ้งเองนะครับโอ้ดีมากเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ แต่ลูกใหญ่นะนี่ยังเด็กอยู่นะจ๋าเนี่ยช่อนี้เห็นไหมเป็นสิบ
ลูกใหญ่ฮะเพราะว่ามันจะเท่าไข่เป็ด
ใช่
เลยอ่ะลูกนั้นไม่ใช่แต่เดี๋ยวไปดู
มันจะเท่าไข่เป็ด
เดี๋ยวหนูจะให้ไปดูมะปรางมะปรางลูกใหญ่มาก
โอ้โหปลาปลาจะเท่า
อันนี้มายงชิดนี่เพิ่งเพิ่งจะติดนะคะ เนี่ย
สวยครับ
อัน
ติดยากใช่ไหม
นี่โอเค
ค่ะนี่โอ้ยจาน
อันนี้ต้นนี้สักกี่โลเนี่ย
จานดูนี่ ดกมากเลยลูกใหญ่มากอาจารย์ทางนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โอ้ โหนู่นอีกนู่นอีก ต้นนี้สักกี่โลเนี่ย
โอ้ฝั่งนี้กี่โลไม่รู้เนี่ยอาจารย์
นี่ครับนี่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 
ลูกใหญ่ ๆ ก็ไม่เนี่ยเนี่ยอาจารย์ดู
นี่นี่โอ้โห
นี่นี่ดู
โอ้โห นี่สวยด้วย
โอ
โอ
ผิว
้ยังส้วยเลยอ่ะ
เออ
ผิวไม่มีลายเลย
เอาละ เราจะได้กินมะยงชิด
อืมนี่นี่
พรีเมียมเอสคาร์ดนะครับนี่
นี่นี่อาจารย์
ผิวไม่มีลายเลยสักนิด
ไม่มีลายปกติหนูทำทีไรลายทุกทีหนูทำไม่ได้
เนี่ย
ผิวก็จะสวยครับอาจารย์บอกแล้วนะครับว่ามันจะลูกเท่าไข่ไก่ โอ้ดกครับดกดกดก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเปล่ากำลังถ่ายวิดีโออยู่
ลูกเท่าไข่ไก่
ไปโฟกัส
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมะยงชิดลูกจะเท่าไข่เป็ดเนี่ยอันเนี้ย
แต่นี่ใหญ่จะเท่าไข่เป็ดอยู่แล้ว
อะไข่เป็ดเลยเหรอ โอ้โหนี่ก็อร่อยมากเลย
อาจารย์ดูอันเนี้ยอาจารย์หันมาดูทางนี้ไข่เป็ดแล้วเนี่ย ใหญ่มากแล้ว
อ๋อตรงนี้
อันนี้ก็เพิ่งเกิดเนี่ยเนี่ยดูผิวสวยมากชอบอะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือ
มา
ปุ๋ยอินทรีย์สกัดเอสคาร์เทคโนโลยีระดับโลก สวัสดีครับพกซับนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ลำทับนะครับ น้องอุตสาก็ได้ส่งมายงชิดนะครับ มาให้ซึ่งก่อนหน้านั้นไม่เคยออกลูกเลยครับ ตอนนี้โอ้โห ลูกไปเริ่มเทิมเลยนะครับนี่ เรากำลังจะทำปาร์ตี้มายงชิดกันนะครับนี่ลูกใหญ่ปุ๊บเลยนะครับ ใหญ่กว่าไข่ของคุณสานะครับ อื้อหือหวานหอมมาก ๆ อืม สุดยอด คุณสาบอกหกปีไม่เคยได้กินนะเนี่ย รีบมากเลยครับ นี่โอ้โห สุดยอดอีกอันหนึ่งนะครับนี่เพิ่งกินตะกี้เนี่ยนะครับ สุดยอดจริง ๆ เลย เนื้อเยอะเลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็หวานหอมกรอบอร่อยนั่นเองนะครับ
อร่อยมากเลย กรอบหอม หวาน
อ่ะ
อร่อย
เดินมาจากปากซอย
เป็นไงชอบไหม
ชอบค่ะอร่อยมาก
ชอบเพราะ
กรอบหวาน แล้วก็เม็ดเม็ดไม่เยอะด้วย
กรอบหวานหอมโอ้ดูเม็ดนะฮะตอนนี้นี่ฮะดูดเนื้อให้หมดเลยให้เหลือแต่เม็ด <laughs> นะครับ นี่ก็คือผลงานของปุ๋ยอินทรีย์สกัดเอสคาร์เทคโนโลยีระดับโลกนะครับ